English is fun. Are you ready? I am ready. เรียนรู้ภาษาอังกฤษตัว E E A E A พูดตามอีกครั้งนะคะ E A เก่งมากเลยค่ะ ต่อมาเป็นคำศัพท์นะคะ เด็กๆอ่านเสียงดังๆเลยค่ะ Elephant ช้าง Elephant ช้าง พูดตามอีกครั้งนะคะ Elephant ช้าง Eye ตา Eye ตา พูดตามอีกครั้งนะคะ Eye ตา Egg ไข่ Egg ไข่ พูดตามอีกครั้งนะคะ Egg ไข่ ต่อมาเป็นวิธีการเขียนตัว E นะคะ เขียนง่ายมากๆเลยค่ะ เด็กๆสามารถฝึกเขียนตามได้เลยนะคะ โดยเริ่มจากขีดเส้นตรงลงมา ลากจากซ้ายไปขวาทั้งสามเส้น ฝึกเขียนอีกครั้งนะคะ เริ่มจากขีดเส้นตรงลงมา ลากจากซ้ายไปขวาทั้งสามเส้น เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ อย่าลืมฝึกเขียนกันด้วยนะคะ เกมจับคู่ภาพกับเงา เดี๋ยวเรามาดูกันทีละภาพเลยนะคะ ว่ามีภาพอะไรบ้าง Elephant ช้าง Eye ตา Egg ไข่ Elephant ช้างอยู่หมายเลขใดคะ ถูกต้องค่ะ อยู่หมายเลขสาม Eye ตา อยู่หมายเลขใดคะ ถูกต้องค่ะ อยู่หมายเลขหนึ่ง Egg ไข่ อยู่หมายเลขใดคะ ถูกต้องค่ะ อยู่หมายเลขสอง เก่งมากเลยค่ะ อย่าลืมทบทวนกันบ่อยๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ